วันนี้คลังของ Aroma Online Store ของเรามีเครื่องเข้า 2 คันรถใหญ่เป็นแบรนด์ Victoria Ordino ส่งตรงจากอิตาลีถึงคลังของเราเรียบร้อยแล้วทุกรุ่นเลย ใครที่จับจองเป็นเจ้าของกันเอาไว้ไม่ว่าจะเป็น Black Eagle หรือว่า Black Eagle Maverick White Eagle Eagle One 1 หัวชง 2 หัวชง หรือว่า 3 หัวชง เตรียมเรียกติดตั้งกันรัวๆได้เลยค่ะกล่องสีดำนี้ก็จะเป็น Black Eagle นะคะ ทั้ง 2 หัวชง 3 หัวชง Black Eagle จะเป็นกล่องสีดำ สีน้ำตาลจะเป็น Black Eagle Maverick ส่วนกล่องด้านขวามือนี้ก็จะเป็นตระกูลของ Eagle One ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Prima หรือว่าจะเป็น Eagle One 2 หัวชง 3 หัวชงนะคะ ก็เข้าคลังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะบอกเลยว่ายอดจองถล่มทลายมากๆเลยสำหรับตัว Prima นะคะเนี่ยแหละค่ะ กล่องของเขาก็มาแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะเรียกติดตั้งกันรัวๆได้เลย ส่วนใครอยากจะจองรุ่นไหนติดต่อคอนแทคด้านล่างนี้นะ